อรมนีจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแปดนาทีนะจ๊ะนะจ๊ะ เมื่อเช้านี่แวะเราแวะมาแป๊บหนึ่งเนาะสิบห้านาที กะว่าจะแวะมาสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนที่จะ <laughs> ไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็ ทำงานบ้านต่อนะจ๊ะ เลิกงานแล้วเธอ ฉันเลิกงานแล้ว จะมาเมาให้ฟังเมื่อวานเนี่ย หลานก็ทักมาเนาะ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาก็ได้ หรือจะมีเพื่อนเข้ามาหรือเปล่า <laughs> เบื่อหิมะกันหรือยัง เธอ เธอเบื่อหิมะกันหรือยัง อุ้ย ลิ้นมังกรฉัน มันหัก สิ่งเดียวก็คือวาสนา ช่วงนี้ก็หิมะตกหนักนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคน ตกหนักมาก สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันจันทร์แล้ว พรุ่งนี้ก็ เข้าออฟฟิศนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูสภาพการจราจรก่อน <coughs> อาจจะ อาจจะเดินทางได้หรืออาจจะ เดินทางไม่ได้ เธอมันอึมครึมมากเลยนะ อุ้ยมีนกน้อยด้วย <coughs> เจ้านกน้อย เพื่อนดูไม่มีแดด <coughs> บ่ายสาม จริงๆมันไม่มีแดดเลยนะ แต่ว่าที่มันสว่างเพราะว่า หิมะเนาะ คือถ้าไม่มีหิมะอะทุกคน มันจะขาว มันจะมืดมืดอึมครึมอึมครึม หิมะทำให้มันสว่างเนาะ มันก็เลยดูเหมือนแบบว่า <coughs> มีความสว่างไสว จริงๆแล้วไม่นะ คือถ้าหิมะไม่ตกอะ จบเลย จริง หิมะไม่ตกก็คือจบเลย สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ เป็นไงบ้างทางเบลเยียม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ค่ะ ชมด้วยชมด้วย <laughs> เมื่อเช้ามาแป๊บเดียวพี่ทิพย์ตอนหิมะตกแต่ว่า นี่เลิกงานแล้วเนาะก็เลยว่าแวะแวะคุยก่อนนิดนึง เมื่อเช้าไม่ได้คุยมาก <laughs> สวยไหม เดี๋ยวคืนนี้ก็ตกอีกนะ ตกทั้งอาทิตย์แหละ ภาวนาอยู่ว่าพรุ่งนี้อย่าตกเยอะเลยคืนนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเข้าออฟฟิศเนาะ ถ้าเกิดว่า เดินทางอะลำบากมากเลยพี่ทิพย์ วันนี้เพื่อนก็เล่าให้ฟังเนาะโอ้ยฉันขับรถอะใช้เวลาตั้งชั่วโมงครึ่งปกตินางขับ ขับจากบ้านนางมาออฟฟิศก็ถ้าทางดีๆก็ประมาณยี่สิบนาทีเนาะ แต่วันนี้ทุกคนคือชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง อืม ทรหดมาก น่าสงสารอะ แต่ว่าก็ก็ยัง ก็ยังไปได้ถ้ารถเล็กอะมันมันจะขับยากนิดนึงเนาะ คือพื้นอะมันยังไม่แน่น พอทีเนี้ย มันก็จะลื่นใช่ปะ ดีว่ารถไฟยังวิ่งได้นะวันเนี้ย พี่โจสวัสดีค่ะ เดี๋ยวฝนใส่เสื้อให้นะเผื่อจะเติมเติมหลังคาบ้านให้เพื่อน ขอบคุณพี่โจที่แวะมานะคะ แต่ก็สวยดี สวยดีพี่ทิพย์ พี่ทิพย์เม้าท์มอยให้ฟังฝนอะรอ พิน เนาะ คือฝนผ่านตั้งแต่เดือนกรกฎาปีที่แล้วแล้วแหละ คือเวลามันครบตั้งแต่ เอ่อ กรกฎาปีที่แล้วเนาะ กี่ปีกี่เดือนแล้วเนี่ย สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ห้าเดือนกว่าเกือบหกเดือน ฝนรอ พิน อะมันไม่ได้รับใช่ปะเสร็จแล้ว เออมันก็บอกว่า คือ YouTube อะมันก็แจ้งว่า เออ ส่งให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็ให้เราอะไปกรอก พิน ใช่ปะแล้วฝนก็ไม่ได้รับ พิน สักที จนแบบว่ามา <tsk> เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอะเขาก็ทักฝนมาอีก ภาพสวยใช่ปะขอบคุณค่ะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเขาก็ทักฝนมาใช่ไหมบอกว่า ให้กรอก ก็คือทีนี้เขาก็ยึดตัว S ฝนไปใช่ปะล้างตัว S ใช่ ครั้งที่แล้วอะตัว S หาย แล้วทีนี้ฝนว่า เอ้าตัว S หายไปไหนวะ <laughs> ที่ไหนก็คือว่า